มาแล้วครับ Isuzu D'Max 3.0 นะครับ ตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยครับ Z Prestige นะครับ ใครที่ตามหาไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้เป็นตัว V-Cross นะครับ 4x4 นะครับ ตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ เหลี่ยมสันคมชัดครับ กล้องมองหลังมีมาให้ครับ เป็นตัว Z Prestige ครับ DDI Blue Power อย่างนี้ครับ 4x4 ดังนี้ครับ ใครที่ตามหานะครับ โทรครับ 0647402432 ครับ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับ กับ Isuzu D'Max 3.0 Z Prestige Vcross 4WD คันนี้ครับ ตัวรถปี 2018 ครับกำลังรอท่านอยู่นะครับ แล้วเจอกัน มาแล้วครับ พบกับ Tamoo พาชมครับ วันนี้พามาชม Isuzu D'Max 3.0 Z Prestige นะครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ 4WD 4x4 อย่างนี้เลยครับ ตัวรถปี 2018 ครับ รถสวยมากครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ คันนี้เอามาล้างและถ่ายรีวิวทันทีครับ นี่ครับ ใครที่ตามหาไม่ควรพลาดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ โทรเลยครับ 0647402432 ครับ หรือ add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ daytime นะครับ นี่ไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ กระจังหน้าชุดแต่ง V-Cross สวยๆแบบนี้เลยครับ Isuzu เขี้ยวยาวๆอย่างนี้ครับ นี่โลโก้ชุดโครเมียมนะครับ กระจังหน้าสี grey อย่างนี้ครับ เหลี่ยมสันกระบะนี่คมชัดมากพี่ โอ้โห สวยแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ มาพร้อมชุดแต่งนะครับ สวยแบบนี้เลยครับ ได้เป็นล้อเดิมนะครับ พร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับ ขอบ 18 ครับ นี่ครับ ตัวรถสวยๆแบบนี้เลย บันไดข้างสภาพสวยอย่างนี้ครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ V-Cross แท้แน่นอนครับนี่มาพร้อมกระจกไฟข้างนะ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ ตัวรถสวยมากครับ เหลี่ยมสันคมชัดครับ มี rack หลังคามาให้อย่างนี้ครับนี่ พร้อมครีบฉลามนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ roll bar ด้านหลังสภาพสวยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4x4 นะครับ นี่ครับ ตัวรถสวยมากครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นฮาโลเจนนะครับ นี่กันชนหลังยังอยู่ครบนะครับ สวยแบบนี้เลยครับนี่ครับ เป็นตัว Z Prestige นะครับ DDI ฟ้านะครับ เป็นตัว Blue Power ครับ มาพร้อมกล้องมองหลังเดิมนะครับ โรงงานนะครับนี่ครับ ตัว liner นะครับ สวยแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับ ตัว liner อีซูซุแท้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ ใครที่ตามหาไม่ควรพลาดนะครับ โทรได้ครับ 0647402432 ครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้ครับ นี่ครับ ช่วงล่างสวยๆเลยครับ ไม่มีสนิมครับนี่ สวยแบบนี้เลยพี่ ที่ตามหาอยู่พี่ทักได้เลยครับ 0647402432 ครับ add ไลน์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ครับ คันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ล้อแม็กปัดเงานะครับ ตรงรุ่น V-Cross นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ นี่ครับ ตัวล้อสภาพสวยอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับ นี่ที่ตามหาอยู่พี่โทรได้ครับ บันไดข้างนี่สภาพสวยครับคันนี้4ประตูนะครับพี่ แผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีน้ำตาลอย่างนี้ครับนี่สวยมากเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ นี่สลับกับลายเคฟล่าอย่างนี้ครับ สภาพสวยตึงๆครับ ไม่มีแตกเลยพี่ นี่ครับ ตัวรถสวยมากครับ ภายในโครงสร้างสะอาดสะอ้านครับ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยครับ เรามาล้างปุ๊บถ่ายให้ดูทันทีครับ นี่ครับ มาพร้อมกุญแจ smart keyless นะครับ ใช้ปุ่มปลดล็อกแบบ smart entry นะครับ นี่ครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ นี่ครับ บันไดสภาพสวยครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนครับ นี่ครับ ตัวโครงสร้างนะครับ สวยแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ รอย QC โรงงานยังอยู่นะครับ นี่ นั่งสบายครับ มีกล้องบันทึกมาให้ด้วยครับนี่กล้องบันทึกตรงนี้นะครับพี่ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ครับ นี่ครับ แต่เรายังไม่เชื่อมครับพี่ อันนี้น้องมารีวิวให้ดูก่อนครับ รับ FM AM ได้ครับ ดิสได้ครับ USB ก็ได้ครับ นี่ครับ ฟังก์ชันครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น AUX ครับ HDMI ครับ iPod อย่างนี้ครับ นี่สวยแบบนี้เลยใส่แผ่น CD ตรงนี้นะครับ มาพร้อม Air Auto ครับ เย็นฉ่ำครับ นี่ครับ เป็น Air Auto ครับ ปรับอุณหภูมิในตัวเย็นๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับ คันนี้มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้มี cruise control มาให้ครับ เลขไมล์เพียง 150,100ขออภัยครับ 151,931 กิโลพี่ สวยแบบนี้เลยหน้าจอคลาสสิกครับ สไตล์ Isuzu ครับ โลโก้ Isuzu ตรงกลางแบบนี้ครับ ชุบด้วยโครเมียมครับ เด่นๆ อย่างนี้เลยครับ นี่มีระบบ central lock นะครับ กระจกคนขับนี่ได้เป็นออโต้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทางนี้ครับ นี่ครับ ไฟหรี่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ลงเขานะครับกันลื่นไถลตรงนี้นะครับ คันนี้ใช้ปุ่ม push start นะครับ นี่ครับ ใช้ปุ่ม push start ทางนี้นะครับ มาพร้อมกุญแจ smart keyless แบบนี้นะครับ พี่เดี๋ยวเปิดกระจกให้ดูครับ กระจกไฟฟ้านะครับ พี่ นี่ครับ ปรับพับไฟฟ้าอย่างนี้เลยพี่ สะดวกสบายครับ ไม่ต้องเอามือไปหักอีกต่อไปครับ คอนโซลหน้าก็ยังเป็นสไตล์เดิมนะครับ ตามตัว All New นะครับ นี่สวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ช่องเก็บของมีมาให้นะครับนี่ไม่เด้งเดี๋ยวปรับแก้ไขให้พี่ อาจจะติดขัดอะไรข้างในครับ เก๊ใส่ของใหญ่ๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับยูสุมีที่ใส่ของเยอะมากครับ ผมใช้งานอยู่ครับ สะดวกสบายจริงครับ แอร์เย็นมากครับ นี่ครับเบาะหนังสีน้ำตาลอย่างนี้พี่ ตัดด้วยลาย Kevlar อย่างนี้ครับพี่ที่พักแขนนี่พอดีมือเลยนะครับ แบบนี้เลยเดินตัดด้วยด้ายน้ำตาลครับเป็นหนังดำนะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ตรงนี้นะครับนี่ครับปรับ2ปรับ4ได้ครับนี่ครับได้หมดเลยนะครับระบบเกียร์ออโต้ครับ เดี๋ยวใส่กล้องมองหลังให้ดูครับพี่นี่ ปึ๊บชัดเจนอย่างนี้เลยพี่ เด้งปุ๊บใส่ปุ๊บเด้งปั๊บเลยพี่ชัดเจนอย่างนี้เลยครับ มองละเอียดยิบครับพี่ภาพคมชัดตามสไตล์อีซูซุครับ นี่เบรกมือนะครับ นี่ครับที่พักแขนก็มีที่เก็บของนะครับตรงนี้1ใบนะครับแต่พักแขนได้สบายมากครับขับรถทางไกลนะครับ ตัวรถสวยมากพี่นี่เดินตัดด้วยสีน้ำตาลทองอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับรอบคันนะครับพี่เดินตัดได้หมดเลยครับ ตัวเส้นตัวหลังคานะครับอันนี้หลังคาดำนะครับนี่สวยแบบนี้เลยนี่มีไฟตรงนี้นะครับ2ดวงครับ นี่ครับแต่กระจกยังไม่มีไฟมาให้นะครับพี่ อันนี้ก็คงอันนี้เป็นคำเตือนคำแนะนำทั่วไปนะครับพี่ อ่านไว้จะได้ใช้งานอย่างปลอดภัยนะครับนี่ครับก็จะมีคำเตือนนะครับตรงนี้หรือสอนขับนะครับไม่ว่าจะเป็น 2H 4H นะครับหรือ4 โลตรงนี้ครับนี่ครับขับเคลื่อนแบบ2ล้อ4ล้อเกียร์สูงเกียร์ต่ำนะครับ High กับ Low นะครับนี่ H คือ High กับ Low นะครับเขาก็จะมีคำแนะนำของเขานะครับทางนี้นะครับพี่นี่ครับห้ามใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อสำหรับขับขี่ปกตินะครับบนถนนเรียบแห้งทั่วไปนะครับก็จะเป็นคำเตือนเพื่อความปลอดภัยครับ ก็สำหรับคนที่แบบ มือใหม่อยากจะมาลองเล่นขับ4นะครับก็จะมีคำเตือนให้ครับ นี่ครับตัวรถสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับเหลี่ยมสันรถคมชัดครับตามสไตล์อีซูซุครับยังคงเอกลักษณ์ของเขาครับไม่ว่าจะเป็นตัวเว้าตัวสันข้างบนนะครับยังคงสไตล์ All New นะครับ ยังเป็นเหมือนตัว All New ตัวแรกนะครับนี่ครับ นี่ครับถึงจะเป็นปี 18 แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าจะใส่นู่นใส่นี่มาให้เป็นลูกเล่นนะครับก็สไตล์เรียบหรูดูแพงตามสไตล์อีซูซุครับ ก็คือรถ ที่ใช้ในท้องถนนได้แบบอเนกประสงค์ทั่วไปครับแต่ก็จะให้เป็นแบบทันสมัยขึ้นมาก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้ครับในรุ่นแบบตัวท็อปๆแบบนี้ครับ หรือจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Air Auto ครับก็จะได้ในตัวท็อปๆแบบนี้ครับ นี่ครับ พวงมาลัยนี่ครับ multifunction ก็ควบคุม control ได้ปกตินะครับ นี่ครับ สามารถควบคุมเปิดเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นอะไรได้หมดครับนี่ครับเดี๋ยวลอง FM ให้ครับ นี่ครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับพี่ก็ใช้งานได้ปกติครับหลากหลายครับโหมดครับโหมดก็มีเยอะแยะครับนี่ครับวางสายรับสายได้ครับเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ของตัวเองครับ นี่ครับ เลขไมล์ขอย้ำอีกทีครับ 151,931 กิโลเท่านั้นครับ กับราคา 589,000 ครับ กับ Isuzu D'Max 3.0 Z Prestige ตัว V-Cross นะครับ เป็น 4WD คือขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ได้รถปี 2018 ครับ ในราคาย่อมเยาวมากครับ ปีก่อนๆเนี่ยโอ้โหขายกันอย่างแพงครับ หรือออกห้างใหม่นี่แพงมากครับ ถือว่าเป็นเครื่อง 3,000 ตัวท็อปนะครับ นี่ครับ แล้วเป็นเครื่องยนต์ ครับเครื่อง 4x4 ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4WD นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อ คือออกห้างแพงมากครับ ตอนนี้เอาราคาย่อมเยามาให้แบ่งกันใช้ครับ ในราคา 589,000 เท่านั้นครับ นี่เลขไมล์ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ นี่ครับ แค่ 150,000 โลนะครับ ก่อนลงเครื่องนะครับ ก่อนออกจากห้องโดยสารทุกครั้งนะครับ อย่าลืมดับแอร์นะครับ แล้วก็ดับเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นิ่งๆ เงียบๆแบบนี้เลยครับ แอร์เย็นมากครับ ขึ้นมาแป๊บเดียวนี่หนาวเลยครับ เดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องนะครับ ว่าสวยขนาดไหนครับ คือมีบันไดเนี่ยครับ ทำให้ขึ้นลงสะดวกมากครับ เหยียบบันไดแล้วลงได้แบบง่าย ๆครับ นี่ครับ นี่รถเดิมๆอย่างนี้เลยนะพี่เราแกะให้ชมกันอย่างนี้เลย พี่เข้ามาชมกัน พี่แกะอย่างนี้ได้เลยนะครับ แกะชมกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีห่วงไม่มีกั๊กครับ ไม่ชอบตรงไหนจุดไหนอยากให้เก็บอะไรได้หมดครับ บอกได้หมดเลยนะครับ พี่ นี่ครับ แต่งมาสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยถือว่าสวยมากพี่ ชมภายในห้องเครื่องนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานครับ มีสัญญาณการขโมยครับนี่ครับ นี่ ตัวรถนะครับ สวยจัดครับคันนี้เหลี่ยมสันคือตามสไตล์อีซูซุครับ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเน้นใช้งานครับ แต่ว่าเน้นภายในให้แบบใช้งานสะดวกสบายตอบสนองตอบโจทย์การใช้งานครับ นี่ครับสติกเกอร์คำเตือนภาษาไทยนะครับพี่ นี่ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆก็จะเป็นภาษาอื่นครับ ภาษาญี่ปุ่นมั่งภาษาอะไรมั่งก็ไม่รู้ครับ แต่ของอีซูซุให้เป็นแบรนด์นี้เขาให้เป็นภาษาไทยครับ อ่านเข้าใจง่ายครับ นี่ครับแผงกันความร้อนก็สภาพสวยอย่างนี้ครับ คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้างอะไรครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ เหมือนใหม่ครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะพี่หัวน้องหัวน็อตนี่ครับ แขนซ้ายแขนขวาครับคานหน้านี่ครับ แผ่นเพจยังอยู่นะครับ พี่นี่ครับคานหน้าสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่คานซับลงซับแรงสภาพสวยอย่างนี้เลยพี่ นี่ครับ สวยมากครับพี่ นี่ครับ ใครที่ตามหานะครับ รีบติดต่อเข้ามาครับ 0647402432 ครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้ครับพี่เข้ามาคุยกันก่อนครับ ในราคา 589,000 ครับ คุยถูกใจเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยพี่ นี่เพิ่มความปลอดภัยด้วยปั๊มเบรก ABS นะครับ ตัวเครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยพี่ ไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มครับ สีข้างในแห้งๆแบบนี้ด้วยนะพี่ ตำหนิ QC ยังอยู่หมดนะครับนี่ครับ ยังอยู่แบบเยอะมากครับคันนี้ นี่ครับร่องรอย QC โรงงานยังอยู่แบบนี้เลยพี่ สวยมากครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยพี่ ใครที่สนใจนะครับโทรด่วนครับ 0647402432 ครับ กับ Isuzu D'Max 3.0 นะครับคันนี้ 3.0 Z Prestige นะครับ เป็นตัว V-Cross นะครับ 4x4 ครับ หรือว่า 4WD คันนี้ครับ นี่ครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ แล้วเจอกัน